คุณแม่
โอไฮโยโกไซมัส
ขี้เหร่
ท่องชื่อฉันและทบทวนกันไว้ให้ดี ผู้หญิงเซ็กซี่คนเนี้ยชื่อฮิโตมิต้องจำเอาไว้ ใครยังงงก็จะเฉลยให้หายสงสัย ว่าทำไมทำไมเขาจึงเรียกฉันว่า
ฮิโตมิ
ก็ฉันนั้นชอบฮิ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 ดาฮิดี ส่วนโตนี่มีที่มาจากข้างในเนี้ย ใจโตนะ
เอ้าแล้วมีมันมาจากไหนล่ะคะคุณแม่
โถฉันถามมาได้มีนั่นก็คือไม่มีใครเอา
ผู้หญิงงามอย่างฉันใครๆขนานนามเกอิชา ที่เกิดมาเพื่อศิลปะการรับใช้
ฮิโตมิคนนี้สำคัญที่สุดเหนือผู้ใด ก็คือแม่ก็ช่วยดูแลเกอิชา
And I start to see, honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect.